นะฮะก็แสดงความยินดีด้วยกับน้องเนยโชติกานั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับล่าสุดนี้นะฮะก็เข้าพิธีมั่นแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะจ๊ะกับหนุ่มนะฮะเรียกว่าหนุ่มหล่อเลยนี่คุณดูดิดูหน้าตาเด็กเป็นไงหนุ่มหล่อคนนี้นะฮะเป็นนอกวงการบันเทิงนะชื่อว่าคุณอาร์มจันสิริมณีฉาย
อืม โอ้ ค่ะ เอ้ย
นะฮะเป็นนักธุรกิจสำนักพิมพ์ภูมิบัณฑิต
ภูมิบัณฑิตอืม
นะครับโอ้โหนี่หล่อเหมาะกันนะจริงๆ
ดูดีเนาะ ดูดีเนาะ
เออนะฮะนะฮะเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะฮะเข้าสู่พิธีนะฮะมั่นกันนะครับคุณฟังนี่ดีกว่า
ค่ะ
คุณฟังให้สะเทือนใจเล่น
นี่นี่นี่รอฟังอยู่เลยเนี่ย
แหวนมั่น
ค่ะ
สิริรวม
รวมเท่าไหร่คะ
ห้ากะรัต
โอ้ตายอกอีแป้นจะแตก อะไรจะขนาดนั้นพระคุณ
ห้ากะรัตนะครับแล้วก็มีการรดน้ำสังตามประเพณีนะฮะจัดขึ้นที่โรงแรมพลาซ่าแอทินีนะครับอยู่ตรงแถวแถวเพลินจิตใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ อ่าใช่ภาษาไอที่นี่ Royal Meridian
ประมาณนี้นะฮะ อ่าเพื่อนสนิทในแก๊งก็ไปกันเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าคุณมิ้นท์ณัฐวรา
ค่ะ อ๋อ
คุณฝ้ายนิชานัน
ค่ะ
คุณเบนซ์ปุญญาพรคุณไออามีนาและอีกเยอะเยอะมาก
โอ้ เยอะมากเออ
เยอะมากนะฮะพิธีกรในงานคือคุณน็อตวรฤทธิ์แล้วก็คุณบุ๋มปนัดดา
ค่ะ อืม
นั่นเองนะครับตอนที่ฝ่ายเจ้าบ่าวสวมแหวนมั่นเนี่ยนะ
เป็นยังไงคะ
คุณเนยน้ำตาไหลเลย
ร่วงเลยอ่ะ
ธรรมดาโมเมนต์นี้
ใช่ไหม
นะผู้หญิงทุกคน
มันก็ต้องมีความรู้สึกบ้าง
ผู้หญิงทุกคน
เอออยากมีบ้าง
นะครับ นะฮะก็เท้าความไปว่าเขารู้จักกันได้ยังไง
เขาคบกันได้ยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ
เขาไปงานเปิดร้านอาหารเพื่อน ต่างคนต่างไป
อ๋อ อ๋อ
เสร็จแล้วก็ไปปะกันแหมที่นั่น
ไอ้ยา
อ่านะครับก็เริ่มรู้จักกันเป็นเพื่อนสนิทกันมาคบกันมาเรื่อยๆสุดท้ายก็พัฒนาเป็นแฟนกันคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้ย
คบกันมาหกปีเต็ม
โอ้ยนานนะ
สุดท้ายเนี่ยนะฮะหนุ่มอาร์มครับเขาก็เลยเซอร์ไพรส์นะฮะน้องเนยด้วยการคุกเข่านี่นี่นี่ภาพนี้
อืม ค่ะ นี่
คุกเข่าขอแต่งงานฮะนะครับนี่นี่เนยเขินบิดดูดิเอ๊ะอันนี้ภาพตอนคุกเข่าขอแต่งงาน
อ่า ไอ้แน่แน่แน่เฮ้ยภาพนี้เก๋มาก เราเคย
รักหนูนะ
อ่านข่าวตอนที่เขาแบบมา
นี่
หกปีที่ผ่านมา
คุกเข่าแล้วแบบ โอ้โหย
นี่แล้วคุณดูคุณดูมุมกล้อง
เนี่ย
มันทำให้อามรู้ว่า
มุมกล้องเขาแบบว่าจริงจังอ่ะ
แบบมันใช่อ่ะ
ใช่
จริงจังจริง
เขาเป็นเซอร์ไพรส์จริงจังอ่ะดู
คนน่า
ๆโอ
ดินี่มี dolly อ่ะดู
รัก
้ยแต่ละอะไรจะขนาดนั้น
สิ เออนะฮะตอนที่ขอแต่งงานพูดนะพูดว่าหนู
และอยู่ข้างๆอามมาตลอด
หนู
อาร์มรักหนู
อามเป็นผู้ชายที่โชคดี
หกปีที่ผ่านมา
ที่ได้มาเจอหนู
ทำให้อาร์มรู้ว่าหนูคือคนที่ใช่อ่าโดนมาล่ะโดนมาล่ะ
โอ้ ย หนูค่ะหนู
นี
ค่่ะ
นี่
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
นี่แหละนะฮะเอ
โอ้ยอินน่ะอินไปกับเขาด้วย
อ อันนี้คือภาพในอดีตนะตอนคุกเข่าขอแต่งงานนะนะฮะวันเสาร์นี่ก็พิธีมั่นที่เราให้ได้ชมภาพนิ่งไปเมื่อสักครู่
อืม เอ
นะครับ
ออ่ะแล้วเดี๋ยวจะแต่งกันอีกทีก็คือวันที่สิบกันยายน
วันเสาร์นี้
เสาร์นี้แล้ว
ผมนี่พยายามเคลียร์งานอยู่
เพื่อที่จะไปงานแต่งเขา
ใช่อะสิ
อ่า
เนี่ยนะฮะแต่ว่าติดงานเนี่ยพยายามจัดเวลาอยู่
อย่างงานมั่นก็ไม่ได้ไปมัวแต่ไปอยู่พม่า อะไรก็ไม่รู้
ยินดีด้วยกับเนย
ค่ะอืม
ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนคุณแฟรี่
อืม อะไรคะคุณ
คุณก็
โยงเข้ามาอยู่นั่น
คุณก็ดูไว้เป็นตัวอย่าง
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
แหวนแหวนเพชรห้ากะรัต
ห้ากะรัต
นะครับของคุณนี่สามารถจะไปถึงเจ็ดกะรัตแปดกะรัตได้
คุณพี่คะเอาแค่แหวนใบไม้ก็เอาแล้วตอนเนี้ย
คุณทำได้ผมแนะนำคุณไปที่สำเพ็ง
ยังไงคะ
แหวนหัวโตๆปติก
โมเอาว่าเจ็ดกะรัตนี้ใช่ไหมตายแล้วนี่เขาเจอกันที่ร้าน
แหมน้ำตาคลอ
อย่าสิน่าจะบอกเขาเจอกันที่อะไรนะร้านอาหารของเพื่อน
เออ
โอ้
คุณรีบตามหาเลยร้านอยู่ไหน
นี่เมื่อไหร่ไม่กำลังคือแกเมื่อไหร่จะเปิดร้าน <laughs> ฝากเพื่อนทุกคนเมื่อไหร่เปิดร้านชวนเพื่อนกันมาเยอะๆจะได้มารู้จักกันไว้
เอานะ วันหนึ่งต้องเป็นวันของแฟรี่
เออ ใช่ค่ะ
และวันนั้นแฟรี่ต้องอายุหกสิบไปแล้ว
โอ้ พี่คะให้เขามาแต่งงานหรือมาจัดแฟร์ยิน <laughs> พอแค่นี้